สูตรเด็ดราชาลูกค้าติดใจกับเมนูหมี่กระเฉดกุ้งสด สูตรเด็ดจาก Rachachooros รวมกับ Grace Culinary Art Academy พบกับเมนูหมี่กระเฉดกุ้งสดที่ใครกินก็ต้องติดใจ พร้อมเผยเคล็ดลับความอร่อยแบบมือโปรด้วยทริคในการเลือกกุ้งให้คุ้ม หมักและลวกกุ้งยังไงให้กรอบเด้งน่าทานแบบไม่ต้องน็อกน้ำเย็น ส่งต่อสูตรเด็ดที่ทั้งอร่อยและทำง่าย พร้อมเคล็ดลับดีๆที่ราชาชูรสรวบรวมมาให้ในคลิปนี้แล้ว อยากรู้ว่าทำยังไงบ้างตามไปดูสูตรนี้กันได้เลยสำหรับร้านอาหารจะเลือกกุ้งยังไงให้คุ้ม ให้เลือกใช้กุ้งขาวหรือกุ้งแชบ๊วย เพราะราคาไม่แพงมาก และที่สำคัญหัวต้องติดตัว เปลือกใสไม่มีรอยแบบนี้สดแน่นอน พอได้กุ้งมาแล้วให้ปอกเปลือกออก จากนั้นเอาไปแช่ในโซดาผสมเกลือประมาณ 5 นาที เสร็จแล้วล้างน้ำให้สะอาด มาต่อด้วยการลวกกุ้งง่ายๆ แค่ต้มน้ำให้เดือดจัด ใส่กุ้งลงไปลวก 30 วิ ก็จะได้เนื้อกุ้งที่นุ่มเด้งกรอบหวาน โดยที่ไม่ต้องแช่น้ำเย็นต่อเลย พอทำกุ้งเสร็จแล้วก็มาลวกเส้นหมี่กัน เริ่มจากต้มน้ำให้เดือด ใส่เส้นหมี่ลงไป ลวกพอนุ่มแล้วพักไว้ จากนั้นตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันให้พอร้อน ใส่มันกุ้งเจียว พริกสับ กระเทียมสับ และน้ำพริกเผา ผัดให้หอม แล้วใส่ผักกระเฉด เส้นหมี่ลวก และน้ำลวกกุ้งลงไปผัดให้เข้ากันอีกครั้ง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงชูรส ราชาชูรส วัตถุดิบที่ทำมาจากธรรมชาติ แล้วใส่กุ้งลวกลงไป ผัดจนทุกอย่างเข้ากันได้ดี ปิดไฟ ตักเสิร์ฟได้เลย เสร็จแล้วหมี่กระเฉดกุ้งรสจัดจ้าน กุ้งเด้งเต็มคำ เส้นนุ่มกำลังดี เมนูนี้จะทำขายก็ได้ ทำกินเองก็คุ้ม ใครอยากเพิ่มยอดขายร้าน หรืออยากลองเมนูใหม่ๆ ลองทำตามนี้ได้เลย รับรองลูกค้าติดใจแน่นอนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนที่อยากได้สูตรเด็ดราชาลูกค้าติดใจแบบนี้ บอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะเรายังมีทริคเด็ดๆ และสูตรลับมาอัปเดตอีกมากมาย กดติดตามเราไว้ได้เลยนะ